เติมดีเซลเพิร์ดสามสองหนึ่ง
อันนี้ไททันนะครับ หลังจากเปลี่ยนปลายหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนปลายใหม่
เหมือนเดิมนะครับตามสูตร
เสียงเดินช้าๆเลยครับ
จับสุดๆหลังจากซ่อมหัวฉีดแล้วเราก็ทำการล้าง
ไม่มีเดินออก
มาอีกแล้วครับสไลด์มาอีกแล้วอีกหนึ่งคันสตาร์ทไม่ติดไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะฮะ เดี๋ยวเราคอยดูกัน Vigo คันนี้ที่สไลด์มานะฮะหัวฉีดหลังจากล้างแล้วก็ดีขึ้นมาพอสมควรเลย รถมีอาการสตาร์ทติดและดับติดและดับนะครับ หัวฉีดอะพูดง่ายๆพอใช้ได้นะ น่าจะไม่ใช่เดี๋ยวเราเช็คอย่างอื่นต่อ เสร็จแล้วเราก็กำลังทำการรื้อปั๊มมาเพื่อเช็คนะครับว่ามันมีอาการเป็นยังไงหรือเปล่า เพราะว่าหัวฉีดไม่น่าใช่สาเหตุหลักนะครับ เราลองมาทำจุดนี้ดู ได้ถอดลูกปั๊มออกมานะครับอันนี้เป็นลูกปั๊มบน ปักปักเลยดูปั๊มล่างเนี่ยปักปักว่า ปักปักเหมือนกันนะครับเรามาดูตัวนี้ ถอดฟีดหลังออกมา ดูซิจะเจออะไรเป็นพิเศษไหม ไม่มีลายไม่มีอะไรฮะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นฟีดหลัง ฟีดหลังแบบนี้เลยเป็นรูปดาวกระจาย เอียงมาได้ดูนะ แบบนี้ มีรอยถลอกเล็กน้อยนะฮะ นี่นะฮะหัวฉีด Vigo รถบริษัทคันนี้ นะครับถึงแม้ว่าหัวฉีดจะค่อนข้างพอใช้ได้นะครับแต่ก็ไม่ค่อยดีนะครับเจ้าของสั่งเปลี่ยนปลายหัวฉีดเลย ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการ ทวงน้ำมันซีซีนะครับได้แล้วครับเปลี่ยนเป็นหัวฉีดนาวาร่าเลย ครับรถที่สไลด์มาก็สตาร์ทติดแล้วนะครับไม่มีการดับแล้วเดี๋ยวออกไปลองกัน สวัสดีครับเพื่อนพบกับผมต้อนร้านหัวฉีด BKK ก็ให้ดูนะครับวันนี้ก็มีรถ Vigo คันนี้ที่สไลด์มาใช่ป่ะพี่
สไลด์ครับสไลด์มากครับ
เอาสองพี่ก็สไลด์มานะงงเมื่อกี้ก็มีไอ้นั่นสไลด์มา เค สองพันเก้า บอกว่าเดี๋ยวให้เขามารอรถไปเลยปรากฏว่าแม่งมีวาล์วด้วย <laughs> ลากออกมาจากอู่ ก็คันนี้นะครับเป็น Vigo เครื่อง สองจุดห้า ก็มีอาการสตาร์ทติดแล้วก็ดับติดแล้วก็ดับแรงดันไม่ขึ้นปั๊มไม่ทำงานนะครับ ก็ตอนนี้ทำการซ่อมแล้วก็เปลี่ยนหัวฉีดด้วยหัวฉีดไม่ค่อยดีก็เลยถือโอกาสเปลี่ยนซะเลยนะเดี๋ยวพบกับผู้ใช้รถกันนะครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
มาจากที่ไหนครับ
อ่าสายสามครับ
สายสามรถเป็นอะไรมาพี่วันนี้
ไอสตาร์ทไม่ติดพี่
ตามไม่ติดติดแล้วก็ดับติดแล้วก็ดับ
<laughs> ติดแล้วก็ดับครับ
<coughs> ไปทำอะไรมาบ้างฮะ
ไม่ได้ทำเลยครับ
ยังไม่เคยทำอะไรมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับพี่
ก็ ผมลอง เช็คดูนะครับเช็คหัวฉีดก็หัวฉีดก็ไม่ค่อยดีอะเนาะดีมันก็พอใช้ได้แหละแต่ผมตามลูกพี่สั่งเลย <laughs> จัดนาวาร่าไปนะครับจัดนาวาร่าแล้วก็ มีทำการซ่อมปั๊มเหมือนจะซ่อมทั้งลูกครับเปลี่ยน head เปลี่ยน เอส ซี วี เกือบทั้งลูกแล้วอะนะฮะตอนนี้ออกมาลองรถกันเป็นไงบ้างครับพี่
ดีครับ
ดีฮะ
ดีครับ
ขับเปิดปาร์ตป่ะ
เปิดปาร์ตอยู่ครับ
นะ <coughs> จะทำอะไรเพิ่มอีกไหมพี่
ไม่ไม่นะ
ไม่ทำอ่ะเมื่อกี้ยังว่าจะรีแมปอยู่เลย
ดูก่อนครับ
พี่นี่นะ เดี๋ยวขับดูก็จะรู้ว่ามันแรงแล้ว นะฮะก็ขอบคุณพี่มากนะครับที่มาใช้บริการที่ร้านเรา ก็ยินดีได้ใช้บริการได้รับใช้บริการพูดไม่ถูก พี่เขินกล้องแค่
เสือด้วย
เมื่อกี้คุยกันมาตลอดนะพอเจอกล้องนั้นแหละไปไม่เป็นเลยอ่ะไงขอบคุณพี่มากนะฮะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆนะครับท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับหัวฉีดเกี่ยวกับรถมีการสตาร์ทไม่ติดหรือว่า ส่วนใหญ่ผมจะมักจะได้ทำต่อจากอู่นะครับคือลากออกมาจากอู่อีกทีหนึ่งแล้วผมก็มาทำต่อ <coughs> ก็ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็โทรมาติดต่อมาลากมาสไลด์มานะครับยินดีทำยินดีเก็บงานให้ ยินดีจะว่ารับจบไหมก็ไปเรื่อยๆนะครับอย่างคันเนี้ยทำใช้เวลาไม่นาน ก็เสร็จลากมาเมื่อเย็นก็เริ่มลงมือทำเมื่อตอนสายๆนะครับก็เรียบร้อยดีนะครับไงฝากด้วยครับ สวัสดีครับ